ครับสวัสดีครับ ผมนครตะลอนทัวร์ครับ ครับตอนนี้ผมกำลังแล่นอยู่ถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 2044 นะครับ จากจังหวัดร้อยเอ็ดไปอำเภอโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ประมาณ 47 กิโลนะครับ เดี๋ยววันนี้แสงแดดอยู่ด้านหลังผมพอดีครับนะครับ ภาพออกมาสิสวยงามเลยนะครับก็เลยอดรีวิวให้พี่น้องเบิ่งบ่ได้นะครับเอาลองติดตามเบิ่งนะครับว่าถนนเส้นนี้นะครับสิมีหยังแน่นะครับ ที่สำคัญสำคัญบนถนนเส้นนี้นะครับซ้ายมือนี่คือแขวงทางหลวงร้อยเอ็ดนะครับตอนนี้ผมอยู่ในเขตตำบลมะอึนะครับ ออกจากบายพาสมานิดนึงนะครับก็สิเป็นตำบลมะอึตำบลมะอึบ้านที่ติดถนนนี่ก็มีความเจริญครับ หมู่บ้านใดที่มีถนนผ่านก็เจริญเร็วนะครับ มีความเจริญเร็วนะครับ เพราะฉะนั้นถนนตัดผ่านไสนี่ก็ให้ตัดผ่านเลยครับบ่ต้องปฏิเสธนะครับ เพราะว่าจะนำความเจริญมาสู่ท้องถิ่นเร็วอีหลีครับ ถ้ามีถนนที่ดีเท่าใดความเจริญยังมาเร็วนะครับอันนี้คือบ้านมะอึนะครับนี่เข้าบ้านมะอึตำบลมะอึเป็นเทศบาลนะครับ นี่คือเทศบาลตำบลมะอึนะครับใหญ่เติบครับเป็นเทศบาลแล้ว บ้านมะอึนะครับ โอ้นี่ขายตู้แช่นะครับ อยากได้ตู้แช่มาเลยครับอยู่นี่ธงชัยตู้แช่ ถนนหมายเลข2044นะครับ ตำบลมะอึ บ้านมะอึตำบลมะอึครับ ภาษาอีสานเรียกว่ามะอึ นะครับภาษาไทยก็เรียกว่าฟักทอง นะครับ ภาษาผู้ไทยเรียกว่ามะอูบ นะครับ บ้านมะอึก็คือบ้านฟักทองบ้านหมากฟักทอง <laughs> นะครับ ภาษาไทยภาษาอีสานบางเที่ยก็ เอิ้นบ่คือกันครับ ในประเทศไทยเฮาก็มีหลายชนเผ่านะครับมีหลายภาษา นะครับ ภาษาลาว นะครับก็เอิ้นแบบหนึ่งภาษาไทยแบบหนึ่ง นะครับภาษาผู้ไทยก็อีกแบบหนึ่งนะครับ หิวข้าวนี่ภาษาไทยหิวข้าว ภาษาไทยครับ ภาษาอีสานก็อยากกินข้าว นะครับภาษาผู้ไทยก็เยอะเข้า เอาพ่อพี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆนะครับ บ้านหนองพอกตำบลหนองพอกอำเภอธวัชบุรีนะครับ โอ้ยผมนึกว่ามันอำเภอเมือง บ้านหนองพอกตำบลหนองพอกอำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เป็น อำเภอธวัชบุรีแหละครับ ออกจากร้อยเอ็ดมานิดหนึ่ง นะครับ เอาแลนตอนเย็นๆนะครับให้พี่น้องเบิ่งถนนสวยๆนะครับนี่คือถนนจากจังหวัดร้อยเอ็ดไปอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ด เรียกว่าถนนทางหลวงหมายเลข2044นะครับ ระยะทางประมาณ47กิโลเมตร นะครับด้านซ้ายมือก็ที่เป็นสนามบินนะครับวันนี้เลี้ยวเข้าไป นะครับเลี้ยวเข้าไปก็บ่ไกลครับสนามบินร้อยเอ็ด นี่ครับ บ้านมะเหลี่ยม นะครับบ้านมะเหลี่ยม อำเภอธวัชบุรี จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ อันนี้คือไฟแดงนี่เลี้ยวซ้ายที่เข้าสนามบินร้อยเอ็ดนะครับนี่ นะครับเป็นไฟแดงสนามบินร้อยเอ็ดเลี้ยวซ้ายครับ เลี้ยวซ้ายที่เข้าไปสนามบิน จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ นี่ครับตรงรถ เก๋งดำๆออกมานี่ เป็นเข้าไปสนามบินนะครับ สนามบินร้อยเอ็ดนะครับ อ้าว พาพี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆนะครับ ถนนบ่เรียบปานใดครับ <laughs> ช่วงนี้ถนนสิบ่เรียบปานใด นะครับขรุขระหน่อย40กว่ากิโลประมาณ50กิโลนี่ครับก็ ถือว่าช่วงยาวจักหน่อยอยู่ครับ ออกจากจังหวัดร้อยเอ็ดนี่ครับไปอำเภอโพนทอง นะครับ ชุมชนก็ขยายออกมานำถนนหลายครับ กระจายออกมานะครับเป็นร้านอาหารแน่นะครับ ร้านขาย พวกอาหารการกินนะครับพวกผลไม้ นะครับสิออกมาอยู่เลาะสองข้างถนน นี่ครับเป็นร้านขายของ นะครับกระจายออกมา เป็นเขตอำเภอธวัชบุรีนะครับ ธวัชบุรี แสงแดดกำลังสวยเลยครับนี่ครับ โอ้ยสวยงามครับแสงแดด ผมกำลังวิ่งอยู่ถนนหมายเลขถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 2044 นะครับ จากจังหวัดร้อยเอ็ดไปอำเภอโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ นี่ครับเป็นหมู่บ้านที่ขยายออกมา อยู่ถนนนะครับ ออกไปนึงก็เป็นบ้านหัวโนน อันนี้เป็นบ้านทวัดดินแดงนะครับตำบลท่งท่านี่นะครับ อำเภอทวัดบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเป็นบ้านใหญ่นะครับบ้านทวัดดินแดงนี่ครับ นะครับสิมีตลาดป่าใหญ่ๆครับ ผมก็เคยมาถ่ายอยู่ตลาด สด ตำบลเทศบาลธงธานีนะครับ ตลาดสดเทศบาลตำบลธงธานี ผมเคยมาถ่ายอยู่2คลิปครับ แต่โดนแล้วละบ่ได้มาถ่าย แต่คิดว่าสิถ่ายพี่น้องเบิ่งอีกอยู่ แต่มื้อนี้ค่ำแล้วคือสิบ่ได้ถ่ายครับมื้อนี้ค่ำแล้ว5 โมงแล้วครับ นี่คือบ้านทวัดดินแดงนะครับ ตำบล ธงธานี อำเภอทวัดบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ สิมีโรงพยาบาลนะครับเรียกว่าโรงพยาบาลทวัดบุรีนะครับสิมาตั้งอยู่พี่แหละครับ ตั้งอยู่บ้านทวัดดินแดง นะครับเพราะว่าตัวอำเภอทวัดบุรีนะห่างจาก จังหวัดร้อยเอ็ดอยู่6 กิโลนะครับ นี่ครับจำได้ว่าสิเป็นโรงพยาบาลนะครับทวัดดินแดงนี่ อยู่ด้านซ้ายมือของผมนะครับ นี่คือบ้านทวัดดินแดงครับเป็นบ้านที่ใหญ่พอสมควรนะครับ ตำบลธงธานีนะครับเทศบาลตำบลธงธานี นะครับ นี่เป็นศูนย์เศรษฐกิจแหละครับอยู่ของ บ้านทวัดดินแดงนะครับ มีหมดครับอยู่นี่ โค้งนี่สีโค้งขนาดครับ ผมเคยแล่นต้องระวังครับโค้งโค้งโค้งดีๆครับ ถ้าเร็วนี่จะบ่รู้จักทางเดี๋ยวบ่ทันเลยครับ เพราะว่าโค้ง นี่ครับเป็นตลาดสด ตำบลธงธานีเลยครับวันนี้คนหลายหลายครับ นี่ครับ ที่รถจอดได้หลายนี่คือตลาดสดนะครับ เป็นตลาดขายป่า นะครับ ตลาดขายป่า อันอยากกินปลามากเลยครับนี่ ตลาดสดเทศบาลธงธานีนี่ครับ หลายอีหลี นะครับ เดี๋ยวผมสิไปจอดดู สะพานข้ามชีนะครับ นี่ครับรถเต็มอยู่นี่ นะครับสิเบิ้งแม่น้ำชีว่าแม่น้ำชีหลายบ่เดี๋ยวที่ทายพี่น้องเบิ้งนะครับ คนเบิ้งหลายหลายครับนี่แม่แสดงว่าแม่น้ำชีหลาย เดี๋ยวผมก็สิจอดน้ำหมูเพิ่นอยู่นี่แหละครับอยู่สะพาน จอดเบิ้งน้ำครับ อ๋อผมมาฮอดสะพานข้ามแม่น้ำชีนะครับ ของ ตำบลธงธานีนะครับ บ้านทวัดดินแดง